ให้นิ่งๆ เอาใจไว้ที่ใดที่หนึ่ง ที่เดียว จดจ่อไว้ที่เดียว นี่ เป็นสมาธินั่นน่ะ สำตั้งใจนะ สติก็จะอ่อนไปด้วย ไปด้วย การทำวันนี้ไม่ใช่ว่า แต่ว่า ทำอะไรก็ต้องทำด้วยใจจดจ่ออยู่ทั้งวัน แต่ว่าในขณะทำ มีอะไร หวานทั้งวัน ประเทศเนี่ยเป็นประเทศที่ เป็นชาว วัชรยาน ข้อสังเกตของคนในประเทศนี้ก็คือ แล้วก็จะมี ตลอดหมุนสวดมนต์ตลอด สมาธิจริงๆนะเป็นเมืองนับลูกประคำทันทีสวดมนต์ทันที นับลูกประคำสวด แล้วแต่ สองประเทศนี้ แล้วก็เป็นคนเงียบสงบ มือมาเลย จากธรรมะทุกคนเลย ก็พาไปดูคนตายให้หลบไม่ให้เข้าไปงานศพ เลย ฐานกับทิเบต ดูขันธ์ห้า ตัวสมาธิตัวสติ เอามาดูขันธ์ห้าตามองเห็นห้าเนี่ยมันครอบคลุมเยอะมันไม่ใช่แค่เสียงก็เป็นรูปกลิ่นก็เป็นรูปให้ว่า ลมหายใจเข้า เป็นเวทนาบอกว่าอันนั้นเป็นรูปดับทันทีไม่มีความขันโท เกิดอย่างเดียวตัวเดียว แยกกันออกอย่างชัดเจน ไม่มีอะไรเป็นตัวเราเลย นั่น เสียงที่เข้า เป็นธาตุเป็นอินทรีย์เท่านั้น แล้วก็เป็นธาตุจักขุวิญญาณธาตุอันเกิดขึ้น รู้ ดินเป็นยังไงน้ำอยู่ตรงตาบอดนะ ใจที่เป็นโมหะนะมัน ง่วงเหงาหานอนความง่วงเหงาหานอนก็ต้องเปิดใจยอมรับและดูมันไม่ใช่ คิด ต้องเรียนรู้ทั้งหมด ความเจ็บปวดนี่เป็นยังเห็นว่าเราคิดเราทำเรารู้เราเฉยมันมีอยู่ใจโง่ตัวที่แล้วมันดับไปแล้ว ใจโง่ตัวเก่าที่ว่า กายนี้เป็นธรรมชาติเลยความเจ็บปวดเนี่ย ไม่ได้แตกต่างกันกับอย่างอื่นเลย สภาวะมันก็จะเกิดมีสภาวะเกิดขึ้นทันทีก่อตัวของปัญญา ฌานบางทีก็เป็นสภาวะของวิปัสสนา ก็มีแตกต่างกันออกไปไอ้ความที่ธรรมชาติทั้งในใจ ตัวใจทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นแล้วดับไปเกิดขึ้นแล้วดับไปมีความพอใจความไม่พอใจออกนั้น เป็นเรื่องทางธรรมชาติ เห็นแบบนี้เห็นว่าทุกอย่างเป็นเรื่องทางธรรมชาติเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติแวบไปแวบมาแวบมาแวบไปก็เป็นแบบนั้นเป็นลักษณะทางธรรมชาติแบบนั้น มีลักษณะ ไอ้ตัวความคิดทำให้เกิดเอาไปดูว่าความพอใจความไม่พอใจอยู่ตรงไหนแล้วตัดออก อีกไม่นานมันก็จะเห็น ความเป็นนิโรธความรู้ตัวนั้นมันเข้าไปรู้สึกทันทีโอ้ต้องรู้แล้ว รู้แล้วทุกข์มันเกิด ไม่พอใจตัวเดียวทำให้เกิดโสกปริเทวะความสุขความทุกข์ ความเศร้าโศกเสียใจทั้งหลายนะเกิดจากอะไรเกิดเม็ดเลือดขาว เวลารู้ทันทีเลยนะ ไม่นานหรอกพอรู้สักพักหนึ่งแล้วมันก็ถอนออก ถอนออกเรื่อยทำไปเรื่อยๆต้องดูงานว่างานดูงานวิธีมันคืออะไร การก็คือต้องรู้ทุกข์ก่อนทุกข์มันเป็นอย่างไรรู้ทุกข์แล้วไปหาสมุทัยคือความพอใจไม่พอใจมันอยู่ตรงไหนเมื่อเห็นความพอใจความไม่พอใจแล้วละความพอใจความไม่ว่าพอไอ้ความเบาความสบายนั้นมันดับไปหรือว่ามันอยู่ตลอดถ้ามันดับถ้ามัน หายไปแล้วมันกลายเป็นความทุกข์เกิดฌานเนี่ยการฝึกฌานอย่างเดียว21วันเนี่ย มันถึงจะได้ ไอ้20เรื่องเดียวจบไง ดูว่า1 7วันให้รู้ ไม่ได้ พอจะเห็นทางว่า ใจไปด้วยดูใจไปด้วยทั้งกายทั้งใจเห็นเป็นอนิจจังทุกขังตกอยู่ใน ธาตุของไตรลักษณ์เป็นธาตุผลอยู่ตรงไหนอะไรที่มันไปรู้ว่าอันนั้นมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอะไรที่มันไปรู้ว่า กายนี้มันไม่ใช่ของเราตัวไหนที่ไปรู้อันไหนที่ไปทัชมันน่ะตัวไหน ใจก็คือความคิด พอทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันก็เป็น โสดาใช่ไหม อะไรอีกไหม ฮะ ทำงาน